ep2 บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกา เตชะประสิทธิประสีเทวา นารายะปรเมสุราสิทธิพมมาจะอินทาจตุโลกา คัมภีรขักกาสมุทธาภูทุงคังคาสะพัมมาชัยยะประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทินที ชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิรันสายเสนะมิรุราชพลชี ชัยยะชัยยะคัมภีรโสภีนาเคนทนาคีปสาชภูตากาลี ชัยยะชัยยะทุนนมิตาโลคี ชัยยะชัยยะสิงคีสุทธาทามุขยาชา ชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตา ชัยยะชัยยะจัมปทิ ทินาคโคราคันทอก ชัยยะชัยยะคัจจคนนตุลงสุการพุชงสีหพยคาทีปา ชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะทิตะเสนารีปุณณสุทธีนรคี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวี ชัยยะชัยยะธรณีสเตสทาสุชัยยา ชัยยะชัยยะธรณีสตินสทา ชัยยะชัยยะมังคลาลายาภวเค ชัยยะชัยยะวรุณยเข ชัยยะชัยยะรักเสสุรพุทธเตชา ชัยยะชัยยะพมเมนทคณา ชัยยะชัยยะราธาธิราชาชัย ชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพัง ชัยยะชัยยะอาหาร อหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชัยยะชัยยะมเหสุโรหโลหลินเทวา ชัยยะชัยยะพัมมาสุรโข ชัยยะชัยยะนาโควิรุหโกวิรูปโขจันทิมาลวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวนุโนปิจะอัคคีวายโยจะปาชุนโห กุมาโล ทะขาละหะโก อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาภาษาอาทโย อะสิโนสาวกาสัพเพชัยมาโลภวันตุเต ชัยยะธัมโมจะสังโฆจะสถาปาโลชัยกัง เอเตนะชัยเตเชนะชัยโสถิภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยมังคลัง ชัยโยปิพุทธสัสสิรมะโตอายังมรสะจะปาเปมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิคะเลปโมทิตาชัยสัทธา พัมมคณา มเหสิโน ชัยโยปิพุทธสัสสิรมะโตอายังมรสะจะปาเปมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิคะเลปโมทิตาชัยสัทธาอินทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสัสสิรมะโตอายังมรสะจะปาเปมะโตปราชโย อุโคสยัมโพธิคะเลปโมทิตาชัยสัทธาเทวคณามเหสิโน ไชโยปิ พุทธัสสะ สีละมะโต อายัง มะรัสสะ จะ ปาปีมะโต ปะราชะโย อุโคสยัมโพธิคะเล ปะโมทิตา ชายะสตา สุปันทะคะนามะเหสีโน ไชโยปิ พุทธัสสะ สีละมะโต อายัง มะรัสสะ จะ ปาปีมะโต ปะราชะโย อุโคสยัมโพธิคะเล ปะโมทิตา ชายะสตา นาคะคะนามะเหสีโน ไชโยปิ พุทธัสสะ สีละมะโต อายัง มะรัสสะ จะ ปาปีมะโต ปะราชะโย อุโคสยัมโพธิคะเล ปะโมทิตา ชายะสตา สัพพัมมะคะนามะเหสีโน ไชยันโต โพธิยามุเล สะยานัง นันทิวันทโน เอวังตวังวิชโยโหหิ ชยสุ ชยมังคะเล อัปปาราทิสสังกาเล สีเสปัทวีโภคะเล อภิเสเกสัพพาพุทธานัง อัปปาปโตปโมทติ ตุนักขตังสุมะคาลังสุภพาตังสุหุทิทัง สุขโนสมุหุโตจะสุทิทังพัมมจาริสุ ปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปฏิติเตปทักขินาปทักขินานะกัตตวานะภาพันตันเถปทักขิเน เตรัตถัตถาสุขิตาวิรุหาพุทธศาสเน อะโลคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพโตเยทาวาอัสมิงฐาเนอธิกตาทีคายุคาสตาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพะทา รักขตุสัพพทาสัตตนังรักขตุชินาสาสนังยากาจิปัตนาเตสังสัพเพปุเรตุมโนรถายุตตกาเลปตาวัตุวสังวสาวรหกาโลคาปัตตวหกาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตาสุขังอรหันตุยถาหลัง บทสวดธัมมนิยามสุตตกัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง สาวัตถิยังวิหารติเตตะวะเน อนาคปิรัสสะ อาระเมตัสสะโข ภควาภิกขุอามันเตสิ ภิกขโวติ ภัตตันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุง ภควาเอตทะโวจะ อุปทาวาภิกขเวคถาคตานังอนุปทาวาคถาคตานังทิตาวะถาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราอนิจจาติ ตังคถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุติตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปันทะเปติวิระรติวิชชติอุทานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปทาวาภิกขเวคถาคตานังอนุปทาวาคถาคตานังทิตาวะถาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติตังคถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุติตวาอภิสเมตวาอติคติเทเสติปัญญาเปติปันทะเปติวิราชติวิราชติอุทานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขติ อุปทาวาภิกขเวคถาคตานังอนุปทาวาคถาคตานังทิตาวะถาตุธัมมทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังคถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัพพุติตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปันทะเปติวิระรติวิชาชติอุทานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตติ อะทะมะโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อะตีตัง นาวาคะเมยะ นัปปะตัง กังเข อนาคะตัง บุคคลไม่ควรคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาติทัมปะหินันตัง อัปปะมาณัญจะ อนาคะตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตัตถะตัสสะวิปัสสสิ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทามโนรูหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอแงไม่คลอนแคลนควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเฉวะกิจจมาตัปปังโกชะนามะระณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้แม้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสนะมัจจุนา เพราะการผันเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนาย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาราตาปิงอโหรัตมาติตัง ตังเวภัตตกรัตโตติสันโตอติคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกมีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืน ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสักขเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของของเราว่าตัวตนของเรา อุทุวังชีวิตัง ชีวิตของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมะยามะริตตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มะระโยปะริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ความชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วะตะควรที่จะสังเวช อะยังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ สุนโธ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จะนอนทับปัทวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงกะลังอิวะ ประดุจว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรันทัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวะตะสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปปาทะวะยัมธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุฑันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบสงัดสังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมะริสเร ที่ตายแล้วกำลังจะตาย ตเถวะหังมะริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเหถะสังทโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกัญจิ ยังกัญจิ สุสลังกัมมัง สัพเพหิ ภัตเตหิ กตังปุญญโน อนุโมทันตุ สุนันตุ โภโต เยทาวา อัสมิง ฐาเน อธิกตา ทีฆายุกา สตาโหนตุ สุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุ สัพเพปิสา สัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัตยายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสมาตินังสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิงคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะ ภวันตุภุชิตาโสถิงกโรเตถะวิหามัทะเลเถราจะมัทธานวกาจะภิกขโวสรามิกาทานปฏิอิสกาคามาจะเทสานิคามาจะอิสราสปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชะราพุทธาเยปิจะสัมภวาเสสังชชาตาอัภโวเตกาติกา นิตยานิกังธัมมะวรังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขสะกโรตุสักขยังสาตุจิรังสังฆังธัมโมธัมมทาราจะปุคคลา สังโฆโหตุสัมมโควะหัตถายะจะหิตายะจะอัมเหระกันตุสัพพโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสมาปุญญยมะธัมเมอริยวเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปาริโนพุทธศาสเนสัมมาทาราปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุพุทธิงภาวยะทัตตนังสมิตตะทังเนตุเมธนังมาตาปิตาจะอะชกังนิจจัง รักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวดาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโน เอตวาวตาจะอัมเหหิ สัพพทังปุญญสัพพทังสัพเพเทวมุโนทันตุสัพพาสิทธิยาทานังทันตตุติตายะสีลังละขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัญจตุเทวตาคถาสุมงคลคถาโหนตุสัพพังสุภังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพา นุภาเวนะโสนติโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุภังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพาธัมมานุภาเวนะโสนติโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุภังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพาสังฆานุภาเวนะ โสนติโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหัตตนันจะเตเชนะละขัดปตมิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหัตตนันจะเตเชนะละขัดปนิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหัตตนันจะเตเชนะละขัดปตมิสัพพโส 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 สัพเพพุทธา พะละปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พะลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขะปารมิ สัพพโส สัพเพพุทธา พะละปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พะลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขะปารมิ สัพพโส สัพเพพุทธา พะละปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พะลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขะปารมิ สัพพโส สัพเพพุทธา พะละปัตตา ปัจเจกานัญจะ ยัง พะลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขะปารมิ สัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงประสิทธิ์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้คลาดแคล้วปลอดภัยทุกโรคปลอดภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในคำสั่งสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ ประสานพรส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมไปด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ ฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการ